ครับผมวันนี้พญาหารมาปทุมรัฐเบิ่งรถให้ลูกหลานนี่ล่ะโทรไปพอดีโทมกำลังว่าสิไปขอนแก่นหมุนรถกลับมาพุ่นนะครับ <laughs> ที่บ้านไป <laughs> โมมาก็ขึ้นฮอดกันว่าโลดโพดพ่อใหญ่เฮ็ดเครื่องมาซั่นเนาะ
ครับ
เฮ็ดเครื่องทุกปีสวัสดีครับป๋าครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทีมงานเพิ่น
ถูกครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
พี่หัวหน้าใหญ่ผู้ใดซื้อดีมก็มันไปตั้งให้ก็เด้ดิฮะ โอ้พี่นะครับเสียเดียมได้รถมาสี่ห้าปีแล้วเนาะป๋า
ครับผม
เฮ็ดเครื่องปีละเที่ยมาซั่นโอ้ยมันบ่แม่นดอกเครื่องอีซูซุเขาแข็งแรงคือหยังอ่าพลทหารมาเอาเกียรติเอามาเอาซุ่มเฮาวัดแล้วมาเบิ่งบาดนี่นี่มาเบิ่งนี่อันนี้เคลื่อนว่าปั๊มไพลอตบ่าเบิ่งน้ำกันบาดปั๊มไพลอตเนี่ยปกติของเฮาเนี่ยขันของมันดีปุ๊บจังเขาตั้งไว้เก้าร้อยจังซี่มันต้องขึ้นเก้าร้อยเลยเดินเบาก็เก้าเร่งก็เก้าเออมันของเฮาบ่แม่นที่ละเดินเบาสี่เร่งยังขึ้นมาพันไม่เพิ่นตั้งเพื่อไว้สร้างผู้ก่อนคือตัวนี้เสียแท้มันนี่สองคนโทษมือเฮานี่จากจ่ายไปพันหนึ่งยิ่งปลายสายมาเหลืออยู่สี่ร้อยทั้งสองข้างเกิดอีหยังขึ้นมาเนี่ยซ้ำเฮาทำงานรีคนโทษเนาะ
ครับผม
เออจะพูดว่าเปิดเครื่องเดียวโทษแตรถมาแห้งคนลงคนรถมาแห้งไปหยังว่ามาจูนนี่เขาว่าเนี่ยจูนความแห้งของอัดปั๊มเข้าตัวป่า
ครับ
อีหยังมารับภาระเจ้าว่าบาน
เอาแต่เครื่องสูบ
เครื่องมันก็เบ่งงานสู้มึงอัดบอกกูก็สู้มันว่า
มันเอาเครื่องมาตั้งสองเครื่องเลยบ่ที่นี่
มันก็เออกะว่าหน้ามันก็เปิดสู้แล้วมึงอัดเข้ามากูก็สู้สู้มันก็เมื่อย
ครับผม
มันนี่สองคันตัวนี้เสียเนี่ยความร้อนเฮาสิขึ้นคันอัดหลายความร้อนขึ้นน้ำมันเครื่องใสน้ำมันเครื่องใสเนี่ยจังไดการหล่อเลี้ยงก็เบาลงป่าอย่าไปโทษช่างอย่าไปโทษลงกึ่งเออเกิดจากน้ำมันเครื่องเฮาเออเนาะนี่เห็นสองจุดแล้วบาดนี่ข้าวดีบาดนี่ปั๊มเฮาใหญ่นี่เรกูเลเตอร์ขึ้นลงได้สองเมนได้เรียบที่ให้ใหญ่ให้ทายนั่นเออครั้งแรกมันได้สองพันแปดนิดๆข่าวดีคืออัดขึ้นมาได้สามสี่พันกว่าบ่ต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ระบบแรงดันสูงนี่แพ้เพื่ออหย่างนี่โอเคเออคันพวกลางคนก็สิมาถอดแพ้กับปั๊มไปซ่อมอีก
ยังดีอยู่บ่ได้ล่ามไปพุ่นดิ
บ่นิดหน่อยตัวนี้หมดอายุ
ครับผม
หมดอายุตามตามอายุไขมันเลยซื้อดอกใส่งานมาตาของเฮาก็ห้าปีเนาะล่ะเนาะ
ครับผม
อันต้นมันบักซักเข้าซักออกประมาณสองล้านเที่ยแล้วล่ะเออมาในคนขำนี่ฟงลงๆเด้อบาดนี่เกินมันแล้วแห้งเกินมาเนี่ยมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ขันเขาเนี่ยขันขันอยู่คุบนังขั้นได้ล่ะเด้อเครื่องเฮาสิเบาลงรถเฮาสิสโลว์ลงหน่อยนึงแต่ว่าตัวนี้ขันขันเขามารถแห้งซีกไฟซีกมันตัวนอกนี่ซีกซ้ายขึ้นไปนั่งเลยซีกซ้ายล้อน้ำไปข้างหน้าเกิดอยู่ดีๆเดินซ้ายคือซ้ายแท้สามารถปรับเขาได้จักเทียละเก้าสิบองศาตัวในก็มีคือกันหันหัวออกมาคือกันตัวในก็ต้องเป็นซีกขวา
เสร็จแล้วก็สิบคือคอยปรับ
เออคอยปรับเบิ่ง
ครับ
เออแต่ว่าตอนนี้คันได้ control มาเนี่ยบ่ได้ปรับดอกสิได้ลด เออมาเนี่ยได้มาปุ๊บเวลาเขาลดลง เครื่องเขาก็เบาลงเดี๋ยวป่าบาด
ครับครับ
เออไปยังจังลดบ่ติก็นี่เนี่ยมันก็สิมา เปิดเต็มร้อยบ่รีคอนโทรล
คอนโทรลพุ่นติ
มันก็ฟ่งดงดงบาดนี่ เอาง่ายๆระบบเฮามันมีสองอย่างความเร็วกับแรงดัน อันดับต่อมาแรงดันเฮาบ่ถึง เออ ตอนนี้ถึงแล้วล่ะข่าวดีอีกข่าวดีที่สองคือ <laughs> ว้าวปรับได้ <laughs> แต่ว่าปรับยากครับเดี๋ยวถอดออกมาเฮ็ดข้างนอก <laughs>
งอกเก็บ
อ่าเอานี่แสดงว่าได้การได้การ
ความ
เห็นจุดพร้อมบ้านนี่เห็นมาหลายขั้นแล้วกันกันกันส่งนี่ มามาบอกวิธีถอด นายสร้างไงมามาเฮ็ดให้ได้อเพราะอาหารมีไล่มีเหลี่ยมกันแล้วนี่ นี่เนาะล่ะนี่สายนี่ถอดกาบอกจะถอดสายง่าย
ครับผม
ตัวก็มัดไว้เลยถอดสายแรกก็มัดเป็นวงกลมไว้ปลา
ครับ
คือห้องห้อยเนี่ยเออ มันขันหงายขึ้นมามันสิมีตัวพี่ ตัวพี่กับตัวที่ ตัวพี่เนี่ยมันจะเป็นเบอร์สิบเก้า
แม่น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 
เจ้าก็เอาเอาสีแดงมัดมัดเบอร์สิบเก้าไว้ตัวไม่เจ้าก็เอาตัวพี่มาใส่หม่องเก่านั่น
ผมเคยถอดอยู่
ตัวอื่นก็บังคับเนาะล่ะบัดนี้
ครับผม
สายที่เขาเป็นวงกลมไว้ก็บังคับ
เนี่ยมันนั่นก็ลงของ
จ้างก็บ่ผิดเหมือนกันบ่ตั้งใจเฮ็ดให้มันผิดเอง
<laughs> เดินสายหนึ่งมาสายมันก็จะไปเลย
เมาห้อยไว้คือป่านี่เนาะสมัยโบราณเฮาเนาะ
ครับครับ
ที่แล้วข่อยก็บ่ฮู้เด้ป่ามัด เอาเขี้ยมันไทยมัดผู้ลงคนบ่ได้ดีพวกกันออกบัด มาคิดถึงสมัยโบราณมัดไว้แบบสูตรเชือกเส้นเดียว โอ้ยแต่มันดีคักได้สูตรมาแต่พุ่นภูมิปัญญาเก่า
ภูมิปัญญา ภูมิปัญญา สู่ภูมิปัญญามาเลย
<laughs> เอาเอาโอเคเด้อบาดนี่
ครับครับ
โอ้ยครับผมครับป๋าครับ
เอาขอบคุณพระเยซูหลายๆครับที่มาให้
ครับครับ